เลยครับ
จะเป็นศูนย์แพทย์ทางเลือกของโรงพยาบาลสระ
อาจารย์ไม่มีแล้วนะ อาจารย์
ผมก็น่ามาเลย
วันนี้มาพาตื่นเต้นหันนักข่าวใหญ่ เอาเป็นอย่างไม่ต้องพอแต่ผมมาได้เดี๋ยวอู <laughs> ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับทุกท่านนะครับ พี่น้องที่ มีจิตอาสา ทำงานเพื่อ ตำบลขัวมุงของเราที่เคารพ
ผนึกกำลังประชาชนพลิกฟื้นตำบลขัวมุงแก้ไข
โอเค
เพื่อประชาชนตำบลขัวมุง โปรดเลือกบุญธรรม บุญหมื่นอดีตสมาชิกสภา